ตอนเช้าเดี๋ยวเราพาไปกราบสักการะพระธาตุอินแขวนนะครับ ตอนเช้าๆเมื่อวานเรามาตอนเย็นนะพระอาทิตย์ตกสวยมาก เดี๋ยวมาดูตอนเช้ากันบ้าง เป็นไงได้ทำบุญตอนเช้า
เฮ้ยรู้สึกดีมาก อิ่มบุญมาก แบบไม่ค่อยได้ตื่นเช้าแล้วทำบุญแบบนี้นานมาก
ใช่โอ้พระอาทิตย์สวยมาก กลมบล็อกเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปพระธาตุอินแขวน เดี๋ยวไปกราบสักการะก่อนกลับบ้าน อ๋อ นี่เป็นแบบจำลองเนี่ย คนก็เริ่มลงมาแล้ว วันนี้น่าจะเยอะใช่ไหมอนันดา
ใช่ครับ วันนี้คนต่างชาติมีเยอะครับ
เห็นคนไทยบอก130คน
ใช่ครับ 130คน
โห บรรยากาศตอนเช้าๆนี่แบบอากาศเย็นสบาย จะเห็นชาวเมียนมามาไหว้พระกันเต็มเลย อ๋อ เขาจะทำอย่างนี้ เอาได้
วนเลยใช่ไหมพี่วน
แล้วก็ อ๋อ ทีละครั้งป่ะหรือว่าหลายครั้ง อ๋อ นี่ โอเค นี่ครับน้องๆน่ารักมากเลย วิ่งกันแล้วป่ะ <laughs> น่ารักจัง
น่ารักเกินเหรอ
<laughs> เออนี่ อีกอันนึง นี่ครับมาตีระฆังแบบนี้โอเคเรียบร้อยแล้วข้างหน้านี้เป็นเทพสุขภาพนะครับ เดี๋ยวเราพามาดู โอเคนี่
อันนี้ก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางครับ
อันนี้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อเจ้าแม่เทวดาน้ำบอกข้า
อ๋อเจ้าที่เจ้าทาง อันนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
อันนี้ เทวดาเราบูชาได้ค่ะบูชาได้ เราบูชา
สามารถบูชาได้
เราบูชาเจ้าพ่อเจ้าแม่
อันนี้เราสามารถ ถวายได้
อันนี้ถวายพระอันนี้พระหูอันนี้สองพี่น้องอันนี้5,000
อ๋อถวายพระ
ကျပ်
5,000 จานนะฮะวันนี้
5,000 ကျပ်
ฝั่งนู้นน่าจะเป็นสุขภาพได้เลย นี่นะครับ ก็มากราบลาเจ้าที่เจ้าทางนะครับดาวเดี๋ยวไปดูตรงนู้น
อันนี้เทวดาสาธุธรรมไรนะคะ
อันนี้คือเทพสุขภาพ
สุขภาพ
อ๋อนี่ไงครับ
จัดตัวไหนจัดนวด
ขอเรื่องสุขภาพ อันนี้เป็นเทพสุขภาพนะครับ ใครมาเที่ยวที่พระธาตุอินแขวนนะครับ แนะนำเลยเนี่ย
ชื่อพม่าชุยนางจิน
อ๋อ นี่ครับชเวนางจินเนี่ยเป็นชื่อเทพสุขภาพนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าชเวนางจิน เดี๋ยวเรามาขอเรื่องสุขภาพกัน
เดี๋ยวพี่อธิษฐานเสร็จแล้วก็ เอางานปัดลงไป
อ๋อ
ปัดลงไป3 ครั้งเสร็จแล้วก็ที่ตัวเราปัดลงไป3 ครั้งครับ
อ๋อโอเคได้
ขอให้ท่านก่อนว่า สุขภาพแข็งแรงดีขอให้ว่าหายเสร็จแล้วก็เราจะปวดตรงไหนก็นวดตรงนั้นครับ ปวดขาก็นวดขาปวดหลังก็นวดหลังนวดหลังแบบนี้ปวดหัวก็นวดหัวเสร็จแล้วก็มันนวดที่ตัวเองขอให้ว่าหายหายหาย
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขอพรเทพสุขภาพ อันนี้นะครับเป็นวิธีที่ทำกวาดที่ตรงนี้3ครั้งแล้วที่ตัวเอง3ครั้ง เนี่ยแล้วก็ นวดบริเวณที่เราต้องการให้หายนะครับ แล้วก็ไหว้ มิงกะลาบา อันนี้เป็นชุดถวายพระธาตุนะครับ อ๋อ นี่เป็นแบบนี้ How much?
15,000
15,000 ชุดใหญ่ราคา 15,000 อันนี้ 15,000 เดี๋ยวมาดูชุดเล็ก
ชุดเล็ก
ชุดเล็กอันนี้
5,000
5,000 จาร์ด
เปลี่ยน
เนี่ย อันนี้เป็นชุดเล็ก 5,000 จาร์ด
เอาถวายดอกไม้อีก
ดอกไม้เท่าไหร่นะ
ดอกไม้ก็ดอกไม้กับธูปเทียน 5,000 จาร์ด
5,000 จาร์ด โอเค มา เดี๋ยวผมถือให้ ขอบคุณครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปบูชาพระธาตุกัน
ระวัง ระวังน้ำ
นอนลงก่อนก็ได้ เออ นอนลงก่อน เธอนอนลงก่อน
ยังไม่ง่วง
<laughs> ไหนๆก็มาถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวบูชาพระธาตุอินแขวนก่อนนะครับ ก่อนเดินทางกลับ
ทำบุญค่ะ
ก็จะมีชุดดอกไม้อย่างนี้ แล้วก็เป็นชุดบูชานะครับ เนี่ยเห็นไหมพวกพี่ๆเขาที่นอนอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะเดินทางกลับเหมือนกันวันนี้ บางคนมานอน 2 คืนเลยใช่ไหมนันดา อ๋อ
นอนประมาณ 2 คืน
เดี๋ยวเรามาบูชาพระธาตุกัน อ๋อ นี่ไงจุดบริเวณที่เราจะบูชากันอยู่ข้างหน้านี่เอง
วันนี้เราจะมาบูชาพระธาตุอินแขวนนะคะ นี่ด้านหลังเรานี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นชุดบูชาพระธาตุอินแขวนนะคะนี่
เป็นถาดแบบนี้ ใช่ ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้ชุด 5,000 จาร์ดนะคะเป็นชุดเล็ก
เป็นชุดเล็ก แล้วก็ดอกไม้
5,000 จาร์ด
รวมกันเป็น 10,000 จาร์ดพอดี
มีข้าว มีขนม มีผลไม้นะคะ เนี่ยเราจะมาบูชาพระธาตุ
อันนี้อยู่ที่รัฐมอญนะครับประเทศเมียนมา
ใช่ ค่ะ
ใครมาที่เมียนมาต้องห้ามพลาดเลย และครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมา
ใช่
เดี๋ยวมาบูชากัน
พระธาตุกัน
မင်္ဂလာပါ นี่ครับ ด้านหน้าของดาวก็จะเป็นพระธาตุอินแขวนนะครับ ความมหัศจรรย์ของพระธาตุอินแขวนนะครับ คือจะเป็นหินที่ตั้งอยู่บนเหลี่ยมของหน้าผา แล้วมีส่วนที่ติดกับหน้าผาตรงที่ติดกันน่ะเล็กๆนิดเดียวเลยครับ แต่ว่าสามารถตั้งอยู่ได้มานับหมื่นนับพันปีแล้วอะครับ เป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากๆเลย คือแบบมันท้าทายกฎฟิสิกส์มากเลยครับ แบบเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ ความอัศจรรย์ของพระธาตุอินแขวนนะครับ เนี่ย เหมือนหินลอยอยู่จริงๆนะครับเนี่ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับ แล้วดูหินก้อนใหญ่เบ้อเริ่ม เนี่ยครับ แล้วมีแค่ส่วนตรงนี้นะครับเนี่ย ที่สัมผัสกับหินด้านล่างนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรค้ำเลย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย ที่เห็นขาวๆนี่ก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ สุดยอดมากครับ อัศจรรย์มาก เห็นแบบกว้างๆเลย มีแค่ส่วนบริเวณนี้นะครับ ที่สัมผัสกับหินด้านล่าง ตรงนี้ก็จะมีแค่ผู้ชายนะครับ ที่สามารถเข้าไปปิดทองได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาเลย ก่อนเดินทางกลับนะครับ เราจะมาบูชาพระธาตุอินแขวน คือใครที่แบบว่ามีความศรัทธากับพระธาตุอินแขวนนะครับ ผมแนะนำให้มาเลยสักครั้งหนึ่ง คือด้านบนนี้เราได้ทั้งมาทำบุญด้วย แล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยนะ แล้วก็จะเอาดอกไม้มาบูชาอย่างนี้ เรียบร้อยเป็นไงรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีมาก การได้มาทำบุญนี่มันรู้สึกอิ่มบุญมากๆเลยค่ะทุกคน
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เคยมาบ้าง
สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้มาค่ะทุกคนคือแบบ มันมหัศจรรย์มาก แล้วการที่เราได้ขึ้นมาบนนี้คือแบบดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
ต้องมาค่ะทุกคน
ทั้งสวยทั้งมีความมหัศจรรย์ทั้งแบบโอ้โหได้มาเที่ยวด้วยได้มาทำบุญด้วย
ดูในคลิปว่าว้าวแล้วมาเห็นด้วยตาตัวเองว้าวยิ่งกว่าใช่ค่ะทุกคน
สุดกว่าครับใช่เราจะเห็นแบบความพลังศรัทธาของชาวเมียนมาแล้วก็ชาวไทยหรือว่าคนที่เป็นอะไรนะศรัทธาในพระธาตุอินแขวน
ใช่
มาที่นี่กันเยอะมาก
บอกเลยว่าทึ่งมาก แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตแนะนำเลยค่ะ
<chuckles> ใช่ครับเฮ้ยดาวได้ทั้งไหว้พระธาตุอินแขวนได้ทั้งขอเรื่องสุขภาพเลยนะ
ใช่ อิ่มบุญอิ่มใจค่ะ
<chuckles> เฮ้ยทริปนี้ complete มาก
ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ขอพรไปด้วยกันนะคะถึงไม่ได้มาก็ขอพรได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
เนี่ยจะได้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปข้างล่างแล้วไปรถขนหมู
<chuckles>
ไปลุยเหมือนเดิม
พร้อม
<chuckles> พร้อมเลยพร้อมหายใจรอเลย
<chuckles> เราขอให้เดินทางปลอดภัยแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้ว
มาลุ้นตอนลงนี่แหละ
จับดีๆนะดาวนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนรถขนหมูนะครับ <chuckles> บ๊ายบายทั้งวันเลยเนาะ
ตอนนี้คือลุ้นมาก ลุ้นกับการลงนี่แหละ
พนนออกไปแล้วได้เวลาลุ้นอีกแล้วดาว <chuckles> สวดมนต์เลยเหรอ <chuckles> พร้อมลุยแล้วตอนนี้จับให้มั่น <chuckles> จับตรงนี้ให้มั่น เย้โอเค ดาวเหยียบมาก็ได้นะโอเค พร้อมไหม
พร้อม
<chuckles> นี่แค่เริ่มต้นแล้วดูว่าเรานี่เลยนะเนี่ยพวกพี่เขาเกาะข้างหลังอะเรา <chuckles> เนี่ยสุดยอดมาก พร้อมที่จะเริ่มลุยแล้ว